สถานการณ์น้ำในภาพรวมของประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักและมีฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยชัยภูมิอุดรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานีและจังหวัดขอนแก่น หัวหน้าส่วนราชการต่างๆจึงได้มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำและช่วยเหลือพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกรมชลประทานก็ได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ของเทศบาลนครขอนแก่นพร้อมทั้งเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจึงมีข้อมูลจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนายธีรศักดิ์ ฑีฆายุพันธ์ที่จะมากล่าวถึงการรับมือและการบริหารจัดการมวลน้ำสำหรับพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในของตัวเมืองขอนแก่น
เทศบาลบ้านเป็ดทางอำเภอเมืองตอนนี้ก็มาระดมช่วยกันกับทางปภ.และทางจังหวัดนะฮะในการที่อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนและก็เด็กนักเรียนที่อยู่บริเวณนี้นะฮะ จะตั้งโรงครัวพระราชทานในการให้ความช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสั่งการของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมก็กำชับทางอำเภอเมืองทางเทศบาลว่าอย่าให้ชาวบ้าน อดข้าวอดน้ำเด็ดขาดนะฮะซึ่งก็คิดว่าถ้าเราระดมกำลังในการ ระบายน้ำเครื่องสูบน้ำต่างๆเนี่ยเต็มที่เนี่ยผมคิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ย ปัญหามันเกิดจาก ฝนมันตกหนักมากนะฮะเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยทั้งวันเนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยฝนตกถึง142ประมาณ42-45มิลลิเมตรนะครับแล้วหนักสุดที่อำเภอพระยืนเนี่ย150กว่ามิลลิเมตรนะฮะซึ่งถือว่าหนักมากนะฮะอันนี้ก็ เป็นสาเหตุสำคัญเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมวลน้ำก้อนนี้ขึ้นมานะฮะ
ค่ะบ้านเรือน
นะครับนะฮะ
ชาวบ้านประชาชนนะคะที่โดนน้ำท่วมแล้ว
ฮะ
น้ำลดไปแล้วมีเสียหายก็มีใช่ไหมคะแล้วอย่างเงี้ยทาง
นะ มีฮะ ส่วนใหญ่ที่เสียหายก็จะเป็นพวกพืชสวนไร่นาแล้วก็อาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้บางส่วนเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ อ่าฮะ
พวกเหล่านี้ทางรัฐบาลล่าสุดก็มีการประกาศออกมาถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ว่ามีการช่วยเหลือเยียวยาของรัฐบาลอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
อีกชั้นหนึ่งก็ในส่วนของจังหวัด
ค่ะ
ที่มีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอีกชั้นหนึ่งของเทศบาล
ค่ะ
นะครับ
แล้วในส่วนของเทศบาลนะคะท่านเทศบาลได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือเยียวยายังไงอะคะ
อ่า มีฮะก็คือดูแลเป็นรายหลังคาเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีซ่อมแซมบ้านเล็กน้อย
อืม
นะครับส่วนข้าวของที่เสียหายก็ต้องไปที่ของในส่วนของจังหวัดนะฮะ
อ๋อเราได้ให้คนเข้าไปช่วย
เรียบร้อยแล้วฮะรวบรวมรายชื่อส่งรายงานไปยังจังหวัดครบหมดแล้ว
อ๋อ โอเคตอนนี้อยู่ในกระบวนการการดำเนินการยังไม่ได้อะไร
นะ ใช่ฮะใช่เพื่อส่งต่อ
อ๋อ
ส่วนการจะส่งกลับมาอย่างไรก็คงจะไม่ต้องประสานงานกันอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
นะ
แล้วภายภาคหน้าค่ะท่านถ้ามีน้ำท่วมแบบมาแบบนี้อีกอ่ะท่านได้มีมาตรการอะไรเตรียมไว้ไหมคะ
คือตอนนี้มันแยกเป็น2เรื่องเรื่องที่1ก็คือสถานการณ์ที่ท่วมเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดจากอะไร
อืม
บางเรื่องเนี่ยภายใต้การจัดการการบริหารการทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
สามารถบรรเทาได้เราก็ไปสำรวจว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเกิดจากโครงสร้างพื้นฐานเรามันไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่
อืม
เช่นมีการดูดลอกท่อหรือไม่ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่เกี่ยวข้องเพราะถึงแม้ดูดลอกท่อไปแล้วแต่ท่อมันเล็กกว่า
อืม
ปริมาณน้ำที่มันมหาศาลมากกว่า มันมากกว่าขีดความสามารถเช่นของเราเนี่ยคลองเราออกแบบมาก็คือรองรับน้ำได้ปริมาณน้ำฝนเนี่ย1ชั่วโมงไม่เกิน70มิลลิเมตร แต่ถ้าฝนเนี่ย1ชั่วโมงมา100กว่ามิลลิเมตร
อืม ใช่
ยังไงมันก็ต้องล้น แล้วก็ต้องรอเวลาถูกไหมฮะรอเวลาให้คลองร่องเหมืองเนี่ยน้ำออกไปก่อนแล้วท่อระบายน้ำในเมืองก็ค่อยไหลลงไปในคลองร่องเหมือง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีคลองร่องเหมืองก็เต็มน้ำข้างบนก็เต็ม
เต็มทุกที่
ยังไงมันก็ต้องท่วม
เอาท่วมค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเกินขีดความสามารถ
ค่ะ
แต่ในภายใต้กำลังที่สามารถดำเนินการได้ก็คือไปดูโครงสร้างพื้นฐานว่าท่อระบายน้ำเนี่ยมีเพียงพอหรือไม่
อืม
ถูกไหมฮะสองพื้นที่บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปมีการถมที่มากขึ้น ทางน้ำที่เคยไปได้
ค่ะ
มันไปไม่ได้ถูกไหมฮะพอไปไม่ได้เสร็จน้ำก็อหรือย้อนกลับไป พื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มต่ำที่เป็นที่รับน้ำเป็นประจำเราจะแก้ไขปัญหาเขาอย่างไร
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะแล้วตัวท่านเองได้มีการบูรณาการกับเขตเทศบาลอื่นๆไหมคะว่าอ่ะครั้งต่อไปเราจะไม่เอาแบบนี้แล้วเราจะมีการบูรณาการกันเกิดขึ้น
คือได้มีการพูดคุยกันได้มีการพูดคุยกันแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงศักยภาพด้วย ผมยกตัวอย่าง <coughs> ในเขตเทศบาลนครเนี่ยเนื่องจากมันเป็นตามภูมิทัศน์เนี่ยมันน้ำมันก็จะไห
ค่ะ
ลลงมาในเขตเทศบาลนคร
ที่รับน้ำค่ะ
ถ้าเรารับน้ำพร้อมกันทั้งหมด ขณะที่ในเขตเทศบาลนครก็ยังมีฝนมีปริมาณน้ำมากเนี่ย การรับมาทั้งหมดบวกน้ำที่อยู่ตรงนี้แน่นอนเขตเศรษฐกิจชั้นในพังแน่
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องบริหารจัดการน้ำถูกไหมฮะก็คือเร่งระบายเร่งผลักน้ำในเมืองออก พอตรงนี้ออกเสร็จท่อมันก็จะเพิ่ม ท่อมันก็จะน้ำก็จะลดลงพอน้ำในท่อลดลงปุ๊บเราก็จะสามารถรับน้ำเข้ามาได้
ค่ะ
นะฮะถ้าปล่อยมาทั้งหมดพร้อมกันอย่างเงี้ยไม่ไหว
อืม
แต่ทุกคนก็ฝากความหวังอะ ว่าจะมาเชื่อมท่อแล้วก็เอาน้ำเข้ามาตรงนี้ซึ่งมาทำอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ ค่ะ
ทำอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ
เรื่องอนาคตมันก็น่าจะดีขึ้นเนาะเพราะว่า
ถูกแต่ใช้วิธีการก็คือที่ไหนที่มีแก้มลิงเนี่ย
ค่ะ
ให้คุณระบายน้ำออกก่อน ก่อนที่ฤดูฝนจะมา มันก็จะช่วยได้ถูกไหมล่ะก็จะบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ได้แต่ถ้าไม่ทำเรื่องนี้ก่อนเนี่ยไม่มีทางนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีการบูรณาการร่วมกันในหลายภาคส่วน เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย ประชาชน บ้านเรือน สัตว์เลี้ยง และแม้กระทั่งสิ่งของต่างๆ ไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย จนกว่าการระบายน้ำจะลงสู่ แม่น้ำหลัก และมีการถอดบทเรียนเพื่อนำมาสู่การป้องกันและการรับมือสำหรับสถานการณ์น้ำในภายภาคหน้าไม่ให้มีการเกิดน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในได้อีก